สวัสดีค่ะ วันนี้มา ในเรื่องแฉ o-zone นะคะ แบบทัมมารีนนะคะ รุ่น dargon นะคะ สิบหก นิ้วนะคะ เป็นยี่ห้อabrorea ค่ะ เนื้อจะประมาณนี้นะคะ เป็น o-zone แบบทัมมารีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ต้องขออภัยนะคะ ช่วงนี้ รถยนต์ <laughs> เสียงดังไปหน่อยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้กลองนะคะ ตัวนี้ใช้เป็นฟูดวูดนะคะ สอง บี นะคะ บายเวเตอร์นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ ค่ะ มาฟังกันเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขารีวิวกันแบบไหนนะคะ ว่าก็ไม่เคย test เหมือนกันค่ะ อาจจะ test ไม่ถูกใจ ลูกค้าหลายคนนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อความแปลกใหม่รูปเล่นของ sound ดนตรีที่จะใส่เพิ่มเข้าไปก็โอเคนะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ